สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันในคลิปที่สองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้คุณครูธิดาพรจะมาแนะนำเมนูอะไรให้เรารับประทานกัน วันนี้เรามีเมนูอะไรคะพี่พร
ค่ะวันนี้เราจะทำยำผลไม้รวมยอดอ่อนทานตะวันกันนะคะ
โอ้เป็นเมนูที่หนูชอบมากเลยค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นเมนูที่ฝึกให้เด็กๆนั้นรับประทานผลไม้ที่หลากหลายและที่สำคัญเรายังมียอดอ่อนทานตะวันซึ่งถือว่าเป็นพืชที่มีโปรตีนสูงมีไฟเบอร์สูงนะคะซึ่ง
อ๋อ ว้าว โปรตีนสูงมีไฟเบอร์
ยอดอ่อนทานตะวันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเขาเรียกบำรุงนะคะบำรุงสมองได้ด้วยนะคะและแถมเรายังมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นโปรตีนจากถั่วได้เหมือนกันนะคะ
อื ม โห ค่ะ ได้เหมือนกัน
แล้วก็ในส่วนผสมของน้ำยำนั้นเราก็จะมีน้ำปลามะนาวแล้วก็น้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมอันนี้เราสามารถใช้น้ำตาลสดๆได้เลยไหมคะ
นะคะ ได้ได้ถ้าเราไม่มีน้ำเชื่อมเราใช้น้ำตาลเพียงแต่ว่าเราจะมาคนให้เข้ากันระหว่างน้ำปลามะนาวแล้วก็น้ำตาลให้เข้ากันก่อนแต่
ได้ อ๋อหมายความว่าคลุกเคล้าก่อน
การมีน้ำเชื่อมนั้นมันจะรวดเร็วในการผสมน้ำยำ
อ๋อรวดเร็วสะดวก
นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะคะว่าเรามีขั้นตอนกระบวนการทำยังไงเดี๋ยวเชิญพี่พรต่อเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะเป็นผู้ช่วย
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะอันดับแรกเรา เราทำน้ำยำก่อนนะคะน้ำยำเราก็จะใส่เราหาอ่างผสมนะคะอ่างผสมเพื่อจะไว้คลุกเคล้า
อ่า อ๋อคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
นะคะในการทำยำของเรานะคะน้ำปลานะคะเราก็ดูส่วนผสมแล้วกันนะคะว่าส่วนผสมของเรานั้นมี มากน้อยแค่ไหนนะคะ
อืม
เราใช้น้ำปลาประมาณ ช้อนครึ่งนะคะช้อนครึ่งแล้วก็มะนาวนะคะสักช้อน
ช้อนครึ่งนะคะน้ำปลา อันนี้มะนาวสดเนาะบีบไปแล้วเนาะโอเคค่ะ
นิดนึงแล้วแต่มะนาวสดค่ะ นะคะแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ
อ่าน้ำเชื่อม
ส่วนผสมของน้ำปรุงเนี่ยนะคะขึ้นอยู่กับเราแล้วกันว่าเราชอบแบบไหนนะคะ
ชอบแบบไหนอย่างหนูไม่ชอบหวานก็อาจจะใส่น้ำตาลน้อยหน่อยเนาะโอเค
ใช่ใช่ใส่น้อยหน่อยนะคะเราก็เอามาผสมนะคะ
ค่ะ
แล้ว คนให้เข้ากัน
เอาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันระหว่างน้ำปลามะนาวแล้วก็น้ำเชื่อมนะคะชิมรสชาติตามชอบเลยนะคะ
ค่ะ อ๋อชิมก่อนแล้วค่อยปรุงอย่างอื่นโอเคค่ะ
ใช่ใช่นะคะ ทีนี้หลังจากที่เราทำน้ำยำเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะเอาผลไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะหั่นเผาเป็นแล้วก็ถ้าเผื่อมะเขือเทศราชินีถ้าเรามีลูกเล็กๆก็ไม่จำเป็นต้องผ่า
หั่นเป็นลูกเต๋า อืม ค่ะ อ๋อใส่ได้เลยทั้งลูก
นะคะใส่ได้เลยค่ะเราก็จะใส่ลงไปนะคะ
แล้วเราจำเป็นจะต้องเรียงไหมคะหรืออะไรก่อนก็ได้
อะไรก่อนก็ได้นะคะอันนี้เป็นองุ่นเราใช้องุ่นไร้เมล็ด
อ๋อแล้วแต่เรา อืม องุ่นไร้เมล็ดสะดวกในการรับประทานอร่อยเนาะโอเคค่ะ
นะคะ ซึ่งเวลาทานใช่ค่ะ นะคะอันนี้เป็นแอปเปิ้ล แดง
แอปเปิลแดงอ๋อ
ค่ะ ใช้ผลไม้ที่มีความหลากหลายของสีซึ่งเวลานำมายำแล้วจะทำให้สวยนะคะอันนี้
อ๋อ อ่าสีสวยค่ะ
อันนี้เป็นฝรั่งนะคะอันนี้เป็น
ชมพู่
ชมพู
โอ่เค
ชมพู่แดงนะคะ เราเปลี่ยนผลไม้ก็ได้นะคะเราอยากได้ผลไม้อะไรที่จะนำมาใช้ในการยำ
อ่า
สามารถทำได้เลยนะคะ
ทำได้เลยตามชอบของเราเนาะโอเคค่ะ
ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็เอาเอ่อ
อันนี้หยิบได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะเทเลยใส่เลยนะคะทีนี้เวลาเราคลุกนะคะ
เทให้ได้เลยอ่าเป็นผู้ช่วยอะค่ะ
อ่าเราก็จะใช้ในส่วนของ
อ่าคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
อ่านะคะคลุกเคล้า จะทำให้มีความสวยงามขึ้นนะคะเมื่อเราใส่ ยอดทานตะวันลงไปกลิ่นหอมเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะและสุดท้ายนะคะเราจะเอาเม็ดมะม่วงหิมพานต์
อืม โอ้โห น่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่นะคะ
ค่ะใส่ลงไปทีหลัง
อ่าเทใส่เลยใช่ไหมคะ
นะคะเพื่อไม่ให้เกิดความชื้นนะคะ จากนั้นเราเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตักใส่จานได้เลยค่ะ
โอ้โหเรียบร้อยแล้ว
เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยำผลไม้รวมยอดอ่อนทานตะวันค่ะค่ะเสร็จแล้วนะคะเมนูสุขภาพของเรานะคะยำผลไม้รวมยอดอ่อนทานตะวันค่ะเมนูสุขภาพของเด็กๆค่ะ
ทานตะวัน โหน่าทานมากถ้าหนูต้องการความซีดนี่สามารถใส่พริกได้ไหมคะพี่พร
ได้ค่ะใช้พริกขี้หนูนะคะซอยบางๆนะคะใส่ลงไปในยำจะทำให้รสชาติเราแซ่บขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ
ว้าวน่ารับประทานมากเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูขอไปรับประทานก่อนนะคะชิมดูว่าจะอร่อยแซ่บแค่ไหนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ